สวัสดีครับกับพวกผมนะครับแอนคุงนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Seven Knights นะครับแล้วก็ผมอยู่กับเกมนี้นะครับ มาเป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ ก็อันนี้เป็นกระดานที่เจ็ดของผมแล้วนะครับก็หกกระดานก็ หกคูณยี่สิบแปดใช่ไหมครับก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับบวกอีกสิบหกก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ ก็ ผมอยู่กับเกมนี้นะครับมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่วันแล้วนะครับ เล่นมานี่กี่เดือนเนี่ยร้อยแปดสิบสี่ ห้า หกเดือนเนี่ยครึ่งปีแล้วเนี่ยโอ้เล่นมานานมากครับเกมนี้ นะครับ อืม ก็วันนี้ก็มีอัปเดตนะครับมากมายนะครับเอาที่เห็นชัดๆกันเลยนะครับก็มีกิจกรรมสองร้อยวันนะครับนี่นะครับ จึ๊ดนะครับ ก็เป็นเจ็ดเจ็ดสี่เก้านะครับนี่นะครับคือถ้าเกิดเข้าเกมสี่สิบเก้าวันอีกเดือนกว่าครับอืม ก็จะได้ของทุกวันนะครับไล่ไปตามนี้นะครับ นี่นะครับ เยอะแยะมากมายครับ อืม นี่นะครับ แล้วก็ใครอยากได้อัศวิน ไออะไรนะ สี่จักรพรรดิใช่ไหม อืม ก็นี่เลยครับมีให้เลือกแน่นอนครับ คงจะได้กันแน่นอนนะครับ ในสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ ซึ่งผมไม่มีเลยสักตัวนะครับสี่จักรพรรดิ อ๋อก็ของแจกกันค่อนข้างเยอะนะครับกิจกรรมสองร้อยวันนะครับเท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนี่นะครับมีร้านค้าใบเรียกโผล่เข้ามานะครับเห็นชัดๆนะครับตรงนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาร้านค้านะครับ สวยงามขึ้นนะครับอลังการเอฟเฟกต์ ไฮโซมากอะ แล้วก็ลดราคาตรงนี้ด้วยนะครับจากสามสิบเหลือยี่สิบห้าแต่ไม่รู้ว่าจะลดไปนานเท่าไหร่นะครับ อืม ก็ interface เปลี่ยนครับแต่ว่าจะลองให้ดูไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาลองทีหลังกันแล้วกันครับ มีอะไรอีก อืม มีกิจกรรมอัศวินครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Lipo กับ Black Rose นะครับก็คือ Black Rose นี่จะเป็นตัวใหม่ที่เข้ามานะครับ ตัวใหม่ที่เข้ามาในใน patch อัปเดตนะครับวันนี้นะครับ อืมโอเคนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับเปลี่ยน interface ใหม่นะครับ อ่าเหมือนของเกาหลีเลยนะครับ นี่นะครับแยกเป็นเล่มๆนะครับ ยังไม่มีสักตัวเลยไอ้สี่จักรพรรดินี่มันมายากมาเย็นจริงๆเลยอืม โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนการอัปเดตอื่นๆนะครับ ดูได้จากตรงประกาศนะครับ นี่นะครับ จริงๆเข้าไปดูตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ Black Rose นะครับมาใหม่นะครับ แล้วก็ร้านค้าเปิดใหม่นะครับ อันนี้อะไรเขาบอกเคลียร์ dungeon รายวันสามครั้ง รับใบเรียกสามดาวไปเลยนะครับ อันนี้ก็คงเล่นกันทุกอยู่แล้วนะครับ ไอ้สามครั้งเนี่ย แล้วก็อัปเดตของขวัญนะครับ มีโอกาสที่ได้รับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็เรื่องการอัปเดตก็ พูดพอหอมปากหอมคอพอนะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ ก็สืบเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับ ผมซื้อชุด อะไรนะ costume นะครับ ชุดเซตของ Seven Knights นะครับ เขาบอกว่าจะแถมใบเรียกนะครับหกถึง เจ็ดเอ้ยไม่ใช่สี่ถึงหกดาวเจ็ดดาวไม่มี เออขอจะพูดผิด เออ สี่ถึงหกดาวนะครับ ผมได้มาเจ็ดใบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมอัศวินใหม่ด้วยนะครับ เผื่อจะได้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ อัศวินเก่าของผมนี่ก็ เอ่อ ปั้นไม่ทันแล้วครับ เยอะ <laughs> เยอะมากครับ เก็บโคตรเยอะ อืม ก็ได้มาก็ดีครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไอ้ที่ของเก่านี่ก็เล่นไปเรื่อยๆนี่ก็ ปั้นไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับ โคตรเยอะ นี่นะครับ ชุดเซ็ต ของเซตเนี้ยนะ ครับ
Judgment Day is here.
ที่ซื้อมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ อืม
Don't forget to collect them before they expire.
โอเคครับ ชื่อชื่อเสียงนี้รับไม่ได้แล้วนะครับ มันเต็มแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ครบร้อยแล้ว รูบี้นะครับ วันนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับ ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ตั้งแต่เช้านะครับ ไม่ได้เก็บก็ลองดูนะครับว่าวันหนึ่งจะได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้เล่นไม่เยอะด้วยนะครับ อืม ก็น่าจะได้พอสมควร โอ้ยหกร้อยไปแล้วอ่ะ อืม ยังไม่หยุดหย่อน อ่า นั่นแหละให้มันดังทั้งคืนได้ยิ่งดีนะครับ เผื่อจะได้สักพันเม็ดนะครับ แต่ถ้าทางยังไม่ถึงนะครับ ได้สัก เท่าไหร่เอ่ย ดูซิ โอ้ร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบเม็ดเองตั้งแต่เช้านะครับ อ่า มาดูนะครับ ใบเรียกนะครับ อันนี้นะครับ ที่กิจกรรมต่างๆที่ผมเล่นมา จากการอัปเดตงวดที่แล้วนะครับ อ่า ชุดเชิ้ตนะครับ ชุดนี้ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับ ก็มีของวิกตอเรียกับ อะไรนะ ที่ใช้ปืนอะ sniper อืม โอเค เรามาไล่เลยดีกว่านะครับ อาวุธหกดาวใบเรียกนะครับ ป๊าบ อือหือ ได้สปลื้มปริ่มเลยตัวแรกนะครับ ชุดป้องกันนะครับ เออ อืม เยอะไปไหนเนี่ย อืม หกดาวใบเรียกของ Seven Knight โอเค อันนี้ต้องได้ของดีอยู่แล้วครับ จิ้มเลย โจมตี สองร้อยยี่สิบ จุดอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ หอกอะไรทวนของ ควีนไอรีนครับ อันนี้นะครับ เจ็ดใบนี้ได้มาจากนี่ครับ ซื้อ costume นะครับ ดูซิจะได้อะไรบ้างครับ มันต้องได้สี่ดาวอยู่แล้วล่ะ
Will you be my target?
อืม ตัวแรก อันนี้ผมอัพสี่สิบไปละ
Did I break you already?
โอ้โห เอาไว้อัพห้าดาวต่อนะครับ
Hey, you want some of me?
อือหือ ให้ ให้ซะ เฮ้ย นี่ โอ้โห ตัวนี้ก็เต็มสี่สิบไปแล้ว มันจะมีตัวที่แบบ เออ แบบ ขอตัวใหม่สักตัวอะไรอย่างงี้นะ เหลืออีกสามใบนะครับ จึ๊ก ขงเบ้ง อันนี้ ได้มาจากครบอยู่แล้ว ต่อดิ โอเค ตัวที่หกครับ ครบ อ่า ใบสุดท้ายครับ
Am I not attractive to you? Of course.
โอ้เตียวเซียนตัวแรกนะครับ อืม ไม่มีห้าดาวโผล่มาเลย แล้วก็นี่ปืนฉีดน้ำนะ สลิปเปอร์นะครับ ก็อันนี้ของวิกตอเรียครับ เป็นชุดว่ายน้ำนะครับ ได้มาจากกิจกรรมช่วงสงกรานต์นะครับ สายโจมตีหกดาวใบเลือก อืม เอาอะไรดี อืม อืม อันนี้เต็มแล้ว เต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเต็มแล้ว อันนี้เต็มแล้วนะครับ เอ่อ มีไปหลง โซอี้ยังไม่มีนะครับ เมนี่ก็มีอยู่ในคลังเพียบแล้วนะครับ เลก็มีอยู่ในคลังบ้างแล้วนะครับ อืม ไปหลงก็พอมีโซอีนี่เพียบเลย อูสงไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เสี่ยวดีไหม เลก็ทะลุบัฟ อืม ก็ดีนะ เอาเลแล้วกัน โอเค
Time to end.
เอาเลมาแล้วกัน อืม ตัวอื่นนี้มีเกือบหมดละ <laughs> อันนี้ได้ชัวร์อยู่แล้ว จากกระดานพิเศษนะครับ ได้แบบนี้กับทุกวันนะ กล่องระดับพรีเมียมระดับ เอส นะครับ ชิงปราสาทอะไร ชิงปราสาทนะครับ อืม ก็ไม่ค่อยได้อะไรดีๆกับเขาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็คงเป็น เลเชลสี่ดาว ทำไมไม่หกดาวมาล่ะครับ แหม อืม กล่องชนะกิลอ่ะ ก็ชนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ของดีแล้ว จิ้มดูครับ โอ้สิบเม็ดก็ยังดีนะครับนี่นะครับ อ่า อัศวินสี่ดาวใบเรียก มาลุ้นอีกใบหนึ่งสี่ดาวชัวร์
Providence of nature is no more.
เออ คารอนนี้ก็โอเคนะ ก็ได้ตัวนี้มาก็สามหกพอดีนะครับ อืม เจ็ด เค ใบเลือก อืม ดูสิ ได้อะไร เลือกอะไรดีเอ่ย โจมตีเวทนี่มีเยอะแล้วนะครับ โจมตีธรรมดานี่ โจมตีธรรมดานี่ไม่ค่อยมี อืม ป้องกัน โล่ โล่ดีๆก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เออ อันนี้ผมมีชุดหนึ่งแล้ว อืม เอาอาวุธดีกว่า เอาอาวุธดีกว่า อาวุธสปีด เอาพลังโจมตีธรรมดาดีกว่า อืม เอาดาบของคริสแล้วกัน สปีดยี่สิบห้า เอ๊ะ เมื่อกี้ได้ทวนของไอรีน มัน มันก็เท่ากันแหละ อะไรก็ได้ งั้นเอาคริสแล้วกัน อืม สปีด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกเลยครับ ยังไม่รู้หรอกว่าจะไปใช้กับอะไร แต่เอามาก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใบนี้อาจจะได้ห้าดาวหรือหกดาวก็ได้ มา
I smell food.
<laughs> เอ้ย ตามนั้นนะครับ วันนี้มังกรไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อ่ะ ยัง ยังได้ห้าดาวอีกนะ โอเค อืม ได้เยอะแล้วเนี่ยวันนี้ อ่า มีตรงนี้อีก ยังไม่ได้เก็บนะครับ เอาไว้ลุ้นกับเพื่อนๆนะ ครับ
Collect your reward and proceed to the next quest.
หนึ่งถึงสี่ดาวเมื่อวานเนี่ยได้สี่ดาวมา วันนี้ ได้ดาวเดียว อ่ะ ได้อีกใบตรงนี้ อ่ะ
Hey, baby.
ซาร่า
Mm.
โอ้โห อืม เต็มเต็มเลย อืม ก็ได้ลุ้นกันพอหอมปากหอมคอนะ อืม เปิดการ์ดไหมไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่นะครับ เออไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ เพราะว่าเปิดมาก็ อันนี้ก็เต็มด้วยนะครับ อืม เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ นี่คือ ที่ได้มานะครับ ได้มาสปลื้มปริ่มครับ อืม อย่างน้อยก็ได้เลหกดาวมาตัวแหละ อันนี้มันเลือกไง คือเลหกดาวนี้ยังไม่มีกับเขาไง คืออยากได้นะครับ ตัวอื่นนี้มีหมดแหละนะครับ อ่า เรียงดิ ก็จะมี ต้องเรียงตามดาวดิ เอาละ เลก็จะมาแล้วนะครับ หกดาว นี่นะครับ อืม ลาเนียนี้บวกสามแล้วเอายังไงก็ต้องทำไว้เข้าปราสาทสไปซ์นะครับวันนี้นะครับ อืม
I'll freeze you to death.
อัป เกรดเลยดีไหม โอ้ยเอาไป เล่นเอารูบี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้มาอัพนะครับ อืม อ่า ได้ชุดใหม่
Don't hesitate, kiddo.
costume ใหม่นะครับ วิกตอเรียนะครับ
Don't hesitate, kiddo.
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
Don't hesitate, kiddo.
มันเป็น costume จริงๆครับ อืม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
Don't hesitate, kiddo.
อืม อันนี้อาจจะถูกใจขาหื่นหลายๆคนนะครับ
Don't hesitate, kiddo.
อีกตัวอีกตัวอีกตัวนะครับ sniper ครับ
Sounds like fun. I'm down.
อื ม
Sounds like fun. I'm down.
มีปลาหมึกอยู่บนหัวด้วย
Sounds like fun. I'm down.
โอเค อย่างนั้นก็บวกเลือดเป็นร้อยไงอืม ตัวนี้ก็
Sounds like fun. I'm down.
ไม่ค่อยมีคนใช้ด้วยมั้งเนี่ย แต่ skill เขาก็โอนะ นี่นะครับ อันนี้ทะลุ buff ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดอัพสี่สิบนี่น่าจะใช้ได้อยู่นะเนี่ย อืม โอเค โอเค นี่ไงโซอีเพียบเลย เสี่ยวก็มารอ มีนี่ตวง นี่ก็ซ้ำ เก็บไว้แพทเกาหลีก็คงไม่ไหวนะครับ เกาหลีเขามีอัพไปถึงเลเวลสี่หกแล้วนี่ อืม คงไม่เก็บไว้ครับ เดี๋ยวค่อยอัพนะครับ รอสักสองสามวันครับ ให้
Collect your reward and proceed to the next quest.
quest ตรงนี้ มันเริ่มต้นใหม่ก่อน นะครับ จะได้ได้ quest ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ อืม อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วมี ruby เหลือนิดหน่อยนะครับ มันไม่ได้อยู่ใน rate นะครับ เปิดการ์ดช่วงนี้นะครับ ก็ปกติก็ไม่ได้อะไรดีอยู่แล้ว เออ แต่ต้องไปเคลียร์การ์ดออกนะ ก็ลองเปิดดูเอฟเฟกต์ใหม่แล้วกัน อย่าไปคิดเยอะนะครับ เอา เดี๋ยว อัปเดตไปสักสองสามตัว อ่า อัพนี่นะครับ ให้มันเหลือพื้นที่สิบนะครับ
I'll freeze you to death.
เอา เอาพวกสามดาวอัพเลยนะครับ เมื่อกี้เราขาดอยู่กี่ที่นะ ไม่กี่ที่นะ อืม น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะไปห้าตัวแล้วกัน อืม โอเค นี่นะครับ ลองเปิดกันดูดีกว่านะครับ ไม่ได้อยู่ในลงใน rate นะครับ เออ rate มันตอนกี่โมงเนี่ย อ๋อ ไม่ได้อยู่ใน rate แน่นอนนะครับ ก็ช่างมันครับ ไม่ได้สนใจ เปิดดูเอฟเฟกต์แล้วกัน มา เพราะมันก็คงจะเป็นสามดาวนะครับ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาสักครั้ง สักครั้ง อ้าว เฮ้ย ยังยังไม่พออีกเหรอ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ไปอัพอีกรอบ ไปอัพอีกรอบ ห้าสิบสี่ หก อ๋อ มันต้องอีกตัวหนึ่ง อืม นี่ซื้อที่เก็บเพิ่มมาหมดไปหลายบี้แล้วนะเนี่ย
I'll freeze you to death.
อ่าอ่าอัพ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  เอาไอ้หัวเห็ดนี่มา โอเค อืม ตังมีเยอะแยะใช้ไหมครับ เก็บมา ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเนี่ย อืม อ่ะครับ ลองลองครับ ดูเอฟเฟกต์นะครับ <laughs> เปิด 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 นี่ หน้าตานะครับ interface ใหม่นะครับ ปั๊บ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 เปิด ปั๊บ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  ให้มาทั้งสามใบนะครับ ถือว่าเยอะนะเนี่ย อืม โอ้โห เอา เอาใบนี้ ตื้อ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  ชิงเต่า คือเมาส์มันขยับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืดอืดกดไปเลยแล้วกัน หลิงหลิง อืม ใบสุดท้ายเปิดเลย โอ้โห เออ ซ้ำหมดเลย พอละ พอแล้วครับ ก็เอฟเฟกต์ใหม่ก็สวยดีนะครับ แต่ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ที่ออกมานะครับ จริงๆเปิดใน rate มาอาจจะได้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เปิดดูเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ ว่าอัปเดตใหม่นะครับ interface เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่าไปคิดเยอะครับ เปิดการ์ดก็แบบนี้แหละ อ่ะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว ทำหกดาวหน่อยดีกว่านะครับ อืม ขาดอีกหน่อยเดียวนะ นี่ จะได้มี
I'll freeze you to death.
ซ้ำๆ เออ มันเต็มเลยนี่หว่า อืม โอเค เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> แล้ว มีธาตุเหรอเนี่ย เฮ้ย มีเว้ย เออ รวมแล้ว รวมแล้ว โอเค อ่า ได้หกดาวนะครับ หนึ่งตัว อืม
Congratulations,
I'll freeze you to death.
your rank up was a success.
โอเค ไว้เจอกันสไปครับ วันเสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวมีกี่ตัวละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ๊ะ มีสี่สิบตัวแล้วนะครับ ก็ได้ลาเนียมาแล้วนะครับ นี่นะครับ
I'll freeze you to death.
หก turn แล้วนะ ครับ วันนี้แต้มปราสาทสไปซ์เราก็จะเยอะขึ้นนะครับ อ่า ก็ที่เหลือเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ขึ้นมาแล้วกันนะครับ อืม พอดีอันนี้มันจำเป็นต้องใช้จริงๆก็เลยอัพก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอ้กุญแจเต็มนะครับ พอดีเมื่อกี้หลับนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็เป็นไงครับ หลังจากเปิดการ์ดได้ลุ้นอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้หายคิดถึงนะครับ ก็ไม่ค่อยได้อัพนะครับ เท่าไหร่นะครับ กับเกม Seven Knights นะครับ อัพคลิปนะครับ <laughs> แต่เล่นนี่ก็คือยังเล่นปกติทุกวันนะครับ ก็ ยังไงเนี่ย เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่าเนอะชักยาวแล้วนะครับ นานมากนะครับ เนื้อหาสาระก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ดูขำๆสนุกๆแล้วกันนะลุ้นๆกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ